กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางจารุณีเสนารัตน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหวายหลึม โพธิ์ศรีราชวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1จะขอนำเสนอประวัติและผลงานเพื่อประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ด้านผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการ ได้ยึดหลักการครองตนครองคนครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของดิฉันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล จัดทำวิจัยสู่การพัฒนานวัตกรรม อันมีเป้าหมายสูงสุดคือผู้เรียน จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ เป็นคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงโคชชิ่งผู้บริหารสถานศึกษารุ่น Director 2019 เป็นกรรมการประเมินข้าราชการครูให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษตามว.17 โรงเรียนบ้านหวายหลึมได้แบ่งโครงสร้างระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็น 2 โครงสร้างใหญ่ คือการเยี่ยมบ้านนักเรียนและการคัดกรองนักเรียน โดยได้นำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อให้ง่ายต่อการเก็บข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล สร้างระบบจาก Google Form ให้บุคลากรสแกน QR Code หลังจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน จากนั้นนำข้อมูลที่ได้ประมวลเป็นสารสนเทศ เพื่อวิเคราะห์นักเรียนต่อไป ซึ่งสามารถคัดกรองนักเรียนได้อย่างประสบความสำเร็จ
บ้านยายก็ทุกข์ยากโพดค่ะ หลังคาก็จะสิพังลงมื้อใด ค่ะรายได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ถักเสื้อก็บ่ได้ถักนะคะ บ่มีงานเฮ็ดเลย ได้เงินเดือนเดือนละ600
จากการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้าง ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจจึงทำให้อยู่ในภาวะว่างงานเป็นจำนวนมาก รายได้ไม่เพียงพอต่อครอบครัวอันนำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศ ดิฉันจึงเกิดแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม3ศรัทธา5สอขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นเครื่องมือผลักดันสู่การสร้างทักษะชีวิต สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ของผู้เรียน นวัตกรรม3ศรัทธา5สอเป็นนวัตกรรมที่ดิฉันได้พัฒนาขึ้น ภายใต้การตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว โดยเริ่มบริหารที่โครงสร้างใหญ่คือบุคลากรทางการศึกษา สร้างคนให้มีศรัทธาในการทำงาน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันคือการพัฒนาผู้เรียน ภายใต้หลัก3ศรัทธาได้แก่ ศรัทธาในสิ่งที่ทำ Faith in what to do ศรัทธาในตนเอง Faith in self และศรัทธาในทีม Faith in the team เมื่อบุคลากรทำงานด้วยความศรัทธาแล้ว จึงมุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาผู้เรียนด้วยหลัก 5 สอได้แก่ สอนความรู้ควบคู่คุณธรรม สร้างกิจกรรมเพื่อการพัฒนา สานศรัทธาสู่ชุมชน เสริมประสิทธิผลสู่ผู้เรียน และสำเร็จสู่สถานศึกษา ซึ่งเป็นกรอบที่สร้างขึ้นภายใต้การผสานทักษะในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี และทักษะชีวิตและอาชีพ โดยผนวก 3 จุดเน้นนี้กลายเป็นโครงการที่นำไปสู่การพัฒนาการคิดของผู้เรียน สู่การสร้างงานสร้างอาชีพ ตลอดการดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆ ภายใต้นวัตกรรม 3 ศรัทธา 5 ส ดิฉันได้ผลักดันกิจกรรมที่พัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน สู่การสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสนองต่อความต้องการของชุมชน ผสานเทคโนโลยีเพื่อขยายการตลาดให้กว้างขึ้น โดยกิจกรรมที่ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนคือ กิจกรรมการทำแจ่วบอง สู่โครงการสร้างอาชีพปลาร้าบองสมุนไพร โดยมีกระบวนการขับเคลื่อนดังนี้ 1. ทำ MOU ระหว่างสถานศึกษาและร้านค้าในชุมชน 2. ผลิตปลาร้าบองสมุนไพรและส่งออกตามรายการที่ชุมชนสั่ง โดยคณะครูและนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการตั้งแต่วางแผนสั่งวัตถุดิบ โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการสนับสนุนวัตถุดิบที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดและปลอดสารพิษ 3. สร้างหน้าร้านของโรงเรียนผ่านแพลตฟอร์ม Facebook 4. ส่งออกปลาร้าบองสมุนไพรตามรายการที่ได้รับสู่หน้าร้านในชุมชน และจัดส่งตามรายการที่สั่งทางออนไลน์
แรกปลูกผักครับทำเกี่ยวพวกการบูนแล้วก็แจ่วบองครับ ก็มีแจ่วบองที่พวกพี่เขาเอาไปจำหน่ายในร้านค้าทั่วไปในหมู่บ้าน แล้วก็ในเพจของโรงเรียนครับ
อยู่กับคุณตาคุณยายค่ะ คุณแม่อยู่ระยองค่ะส่วนคุณพ่อแยกทางกันแล้วค่ะ พอมาอยู่โรงเรียนนี้ก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็ได้ไข่ได้ผักกลับบ้านคุณยายก็ดีใจค่ะ
ผลที่เกิดจากการขับเคลื่อนกระบวนการดังกล่าว โครงการสร้างอาชีพปลาร้าบองสมุนไพร กลายเป็นโครงการหลักที่สร้างงานสร้างอาชีพแก่นักเรียน นักเรียนมีรายได้จากการปฏิบัติ เกิดการสร้างองค์ความรู้ด้านกระบวนการทำงาน โดยใช้เทคโนโลยีที่นักเรียนคุ้นเคยในการพัฒนา เรียนรู้การตลาดเพื่อสร้างรายได้ที่ต่อเนื่องอันนำไปสู่การเกิดทักษะกระบวนการที่สามารถนำไปปรับใช้ในการสร้างรายได้ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา รางวัลเหรียญเงินระดับเขตตรวจราชการที่ 12 งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปีการศึกษา 2563 รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช 2564 ระดับดีเด่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นในทุกปี ปีการศึกษา 2561 จำนวน 61 คน ถึงปีการศึกษา 2564 จำนวน 84 คน ผลสัมฤทธิ์โอเน็ตค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลที่เกิดกับครู ผลที่เกิดกับผู้เรียน ภายใต้การใช้นวัตกรรม 3 ศรัทธา 5 ส ดิฉันจะมุ่งสร้างสถานศึกษาที่พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความพร้อมในที่นี้หมายถึง ทั้งตัวผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และชุมชน สร้างสถานศึกษาที่ทันสมัย พร้อมทุกการเปลี่ยนแปลงในสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว รองรับการเก็บข้อมูลด้วยเทคโนโลยี สร้างข้อมูลที่พร้อมต่อการนำมาใช้ การแก้ปัญหา และการพัฒนา โรงเรียนจะเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ และทุกคนให้ความไว้วางใจตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ